พาเข้าครัว ซื้ออาหารมาเฮ็ดให้ทีมงานเนาะค่ะมื้อนี้จะเป็นมื้อวันไหลของบ้านแสงทองของเฮาเนาะค่ะ วันไหลบอดเพิ่นจัดงาน วันไหลให้กับทีมงานเล่นพักสงกรานต์มื้อแลงเนาะค่ะ นี่เฮากลับมาเบิ่ง เมนูของเฮาซะก่อนเนาะค่ะ อันนี้ช่วงเช้า จะเป็นข้าวผัดเนาะค่ะข้าวผัดเป็นตาแซ่บคักบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งเม็ดข้าว สวยรวยอยู่ มีเมนูข้าวผัด แล้วก็อันนี้จะเป็นต้มต้มขาหมูเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้มไข่ ที่ต้มไข่พะโล้อีกพี่น้องมื้อแลงเพราะว่าทีมงานเข้ามาไข่พะโล้ อันนี้แม่ใหญ่เตี้ยแล้วผัด ผักคะน้าค่ะ ผัดผักคะน้าใส่หมู เมนูของเฮา
แตกแตก
ผัดเมนูอันนี้เป็นเมนูที่สอง แม่ใหญ่เตี้ยแล้วผัดผักคะน้าพี่น้อง ผัดคะน้าใส่หมูค่ะ แล้วก็จะมีต้มพะโล้พะโล้ขาหมูกับพะโล้ไข่น้ำเนาะค่ะ อันนี้ทีมงานบ่แม่นแม่ใหญ่บ้านเด้อค่ะผู้ซอย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ อันนั้นคุณแม่ทีมจอ เพิ่นมาซอยเฮ็ดกับข้าวกับ
ซอยกับเขา
อีหลาบ้านหน้าเนาะค่ะมาซอยเฮ็ดกับข้าว สำหรับ กับข้าวทีมงานของเฮา วันนี้เนาะค่ะ
เต็มค่ะ
เป็นเมนูอันนี้ก็สิทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทยอยทำไปเรื่อยๆ
เฮ็ดแบบอิ่มหนำสำราญเลย
<laughs> บ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงกับเขา
บอดเฮา คันบ่พอพุ่นแล้วเพิ่นจังสิเลยว่า คันบ่พอกินเพิ่นจังสิว่าขอให้อาหาร ให้ทีมงานกินจนอิ่มโลดเพิ่นว่า
เหลือทุกรอบแล้วค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็น ทีมงานแม่ครัวเฮาเนาะค่ะว่าว่าจะเป็นบักฮุงพุ่นล่ะพี่น้องบักฮุงขาดบ่ได้ก็คือมะละกอตำบักหุ่ง ผักกะเยอะแยะ หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ ผักก็หลายอย่าง ได้ระบบพัดเจ้า มาสิตั้งให้ก็ตั้งให้ตั้งให้ เรียกไปหันบอกไม่ใช่อยู่ดีกว่า ก็สิซื้อก็สิซื้อคาน เส้นโต๊ะไม่ดีดอกซื้อมารอบได้ก็เสียค่ะเส้นโต๊ะก็ได้
ดีแล้วถือๆนึง
ซื้อมาสุดรอบทีเนี้ย
ซื้อได้หลายลูก จะไปใส่สิ อืม ซื้อมาแต่ละหลอดจะไปใส่สิ
หาย นี่จะเป็นเมนูผัด ผัดผักคะน้าค่ะคะน้าใส่หมู อันนี้ก็จะเป็น ข้าวสวยค่ะพี่น้อง ข้าวสวยก็สวยสมชื่อได้นี่ สวยสวยหุงแบบ แบบบ่แฉะเลย ข้าวสวยสวยสมชื่อ สวยงาม
เข้าใจอยู่ดอกการเพิ่นเอาเงินเพิ่นออกก่อนเกรงใจ
เสร็จไปสองเมนูแล้วค่ะ สองเมนูของเฮาเมนูตอนเช้าของเฮาเนาะค่ะขาดบ่ได้ก็คือส้มตำมะละกอ กำลังจัดแจงแต่งเครื่องไว้เนาะค่ะ